ไฮลิโบลูซิเฟนแบแมคแคลสทอนเบเล โบลูแคลอินแคลคาซิดีตะกั่วไนฟอสหมูพวงบิด ออกซอนเซเทโพโลฟูคอโบไอแอด ฮีนิอาคิปซีเลหมู่หนึ่งโลหะอัลคาไล H ไฮโดรเจน Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม Rb รูบิเดียม Cs ซีเซียม Fr แฟรนเซียม หมู่สองเอโลหะอัลคาไลเอิร์ธ Be เบริลเลียม Mg แมกนีเซียม Ca แคลเซียม Sr สตรอนเซียม Ba แบเรียม Ra เรเดียม หมู่สามเอ B โบรอน Al อลูมิเนียม Ga แกลเลียม In อินเดียม Tl แทนเลียม Nh นิโฮเนียม หมู่สี่เอ C คาร์บอน Si ซิลิคอน Ge เจอร์มาเนียม Sn ทินดีบุก Pb เลดตะกั่ว Fl ฟลูออเรียม หมู่ห้าเอ N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส As อาร์เซนิกสารหนู Sb แอนติโมนีพวง Bi บิสมัท Mc มอสโกเวียม หมู่หกเอ ชาลโคเจน O ออกซิเจน S ซัลเฟอร์กำมะถัน Se ซีลีเนียม Te เทลลูเรียม Po พลูโทเนียม Lv ลิเวอร์มอเรียม หมู่เจ็ดเอ ฮาโลเจน F ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน I ไอโอดีน At แอสทาทีน Th เทนเนสซี หมู่แปดเอ แก๊สเฉื่อย He ฮีเลียม Ne นีออน Ar อาร์กอน Kr คริปทอน Xe ซีนอน Rn เรดอน Og ออร์กาเนสซอน ธาตุแทรนซิชัน Sc สแกนเดียม Ti ไทเทเนียม V วาเนเดียม Cr โครเมียม Mn แมงกานีส Fe ไอรอนเหล็ก Co โคบอลต์ Ni นิกเกิล Cu คอปเปอร์ทองแดง Zn ซิงค์สังกะสี